สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับป้าแดงอีกแล้วเนาะ วันนี้ป้าก็ว่าจะไปหักหน่อไม้หน่อโจดคือเก่าแหละจ้ะ แต่ว่าป้าหมานเนาะ วันนี้ป้าไปเจอเห็ดจ้ะ เห็ดเข้าไข่เนาะ บ้านป้าเรียกเห็ดเข้าไข่ ก็เลยพาพี่น้องมาเก็บเห็ดจ้า ไปจ้า ไปเก็บเห็ดกันจ้า เห็ดไข่งามๆ กันจ้า
เมื่อคืนอากาศมันร้อนอบอ้าวเนาะ ป้าคิดว่ามันต้องมีเห็ดแน่ๆ ป้าก็เลยมาดู ป่าเห็ดที่มันอยู่ในป่าเห็ด ป่าหน่อไม้ ป่าโจดเนาะ แต่ว่าเห็ดป่าเนี่ย ดอกมันจะไม่ค่อยแข็งจ้ะ มันเป็นดินทรายเนาะ นี่ อันนี้บ้านป้าเรียกเห็ดเข้าไข่เนาะ แต่ภาษากลางน่าจะเรียกเห็ดไข่อะจ้ะ นี่ ดอกงามๆ ได้แล้วดอกนึง เดี๋ยวหาพวกมันก่อนเด้อ จะได้พอแกง เจออีกแล้วจ้ะ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว นี่ กำลังงอกเลยจ้ะ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ก็ใช่จ้ะ อันนี้ก็ใช่ อุ๊ย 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 แคะจ้ะ แคะ เอามีดแคะเอาจ้ะ มันติดยาเนาะนี่ นี่ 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 นี่จ้ะ เอา หาอีก หาอีก หาอีกก่อนเลยจ้ะ เผื่อจะได้อีก เจออีกแล้วจ้า เจออีกแล้ว นี่ โอ้ย อันนี้บานแล้วจ้ะ เกือบโรยเนาะ อุ้ย ไปจ้ะ ไปหาต่อ หาต่อ เผื่อจะมีอีกเนาะ เจออีกแล้ว เห็นไหม เห็นไหมจ้ะ นี่ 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 เดี๋ยวดอกมัน ว้าย เชิงหมานเด้อจ้ะ วันนี้น่าจะพอแกงอยู่ดอกเนาะ เห็นไหม นี่อยู่ใต้ บานแล้วเนาะ เก็บจ้ะ เก็บ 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 โอ้ วันนี้หมานเด้อ มาหาหน่อโจดจะได้เห็ดเด้อ จ้ะ นี่ งามเนาะจ้ะ นี่ ดอกนี่โรยหมดแล้วจ้ะ เน่าหมดเลยดูละ เอาไม่ได้ โอ้ย น่าเสียดายเนาะ นี่ค่ะ ก็งอกเต็มอะไรเนาะ โรยหมดแล้ว อันนี้ไม่ได้ ทิ้งไว้นี่เนาะจ้ะ ให้มันเป็นเชื้อ ปีหน้ามันจะได้งอกตรงนี้อีกเนาะ บานหมดเลยพี่น้องเอ้ย จ้ะ งามจ้ะ บานหมดเลยเนาะ ป้าจะตัดเอาเลยจ้ะ นี่ โอ้ย ดีใจจ้ะ ได้เห็ดวันนี้เนาะ เห็ดงอกแล้วจ้ะ เดี๋ยวต่อไปป้าก็จะพาไปหาเห็ดแล้วเดี๋ยวทีนี้เนาะ นี่ สองดอกจ้ะ สองดอกจ้ะ บานเหลืองด้วย หมานหมานคือเก่าเนาะ ว้าย ป้าไม่เห็น ป้าเห็นใบไม้มันเป็นเพิงๆ ป้าก็เลยเอามีดไปเคลียร์เนาะ โอ้ย เกือบหักจ้ะ นี่ โอ้ย ดอกงามงามจ้ะดอกนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ป้าดีใจใหญ่เลย หมานหมาน ได้กินเห็ดจ้ะวันนี้ ได้กินแกงเห็ดเนาะ จะไปแกงให้แม่กินจ้ะ นี่ งามเนาะ เจออีกแล้วจ้ะพี่น้อง หัวเขียวอ่ำๆเลยอันนี้ เห็ดไข่ของแท้เนาะ ของแท้หัวเขียวจ้ะ หัวต้องเขียวแบบนี้เขาเรียกเห็ดไข่เนาะ นี่ เจออีกแล้ว งามงามจ้ะ ดอกอย่างงามเนาะ นี่ แต่ตีนเชิงที่เน่าเนาะ แต่ว่าช่างมันเถอะ หัวมันยังดี หอมหอมจ้ะ ไปหาต่อจ้ะ เจออีกแล้วจ้า โอ้ย หมานหมานเนาะวันนี้เนาะ โอ้ย นี่ดอกงามงามจ้ะ หัวเขียวระลึกเลย นี่ นี่ โอ้ย งามจ้ะ ดอกนี่ โอ้ย งามเนาะ นี่ ตาจ้ะก็ตา โอ้ หอมลุ่มเลยจ้ะ หอมหอม เจอน้อยๆ เป็นกระดุม โอ้ย อึ๊บ จ้ะ <laughs> น้อยน้อยจ้ะ สภาพป่ามันเปลี่ยนไปเนาะ มันไม่เหมือนเดิมจ้ะ มันคงจะงอกไม่ได้อะแถวนี้ ขับรถผ่านมาเนาะ มองมาเห็นเห็ดปวกฝูงนึงจ้ะ อุ๊ย แต่ว่ามันเชิงจะเน่าเนาะ เดี๋ยวป้าเก็บมันจ้ะ ไปดูว่ามันจะเหลือจักดอกไหม จะเน่าหมดไหม น่าจะได้เท่านี้เนาะ อันนี้เน่าเลยเอาไม่ได้ กินไม่ได้แล้วจ้ะ ขับรถผ่านมองเห็น <laughs> พอได้ใส่เวลาเนาะ